มาแล้วค่ะ วันนี้สมพรก็นำสมุนไพร ที่คู่ครัวไทยมายาวนานนะคะ อันนี้คือต้นข่านะคะ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักข่านะคะ ข่าก็อยู่คู่ครัวไทยมาช้านานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำต้มข่านะคะตำเครื่องแกงประกอบอาหารได้อีกหลายอย่างนะคะ ข่าก็เป็นพืชในตระกูลขิงนะคะ มีลำต้นหรือ ที่เรียกกันว่าเงานะคะ อยู่ใต้ดิน เป็นแนวนอนนะคะ ซึ่งส่วนนี้เองที่นิยมนำมาใช้ ปรุงอาหารเพื่อเพิ่มรสชาติ เผ็ดร้อนและกลิ่นหอมน่ารับประทานนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังเป็นสมุนไพรทางเลือกที่นิยมใช้ รักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะใช้ทารักษากากเกลื้อน ช่วยขับลมและระบบย่อยอาหารนะคะ บรรเทาอาการปวดและยังมีความเชื่อนะคะว่าการรับประทานข่าอาจช่วยต้านมะเร็งได้นะคะ ข่าก็ยังช่วยรักษากากเกลื้อนได้ด้วยนะคะ ซึ่งมีการแนะนำให้ใช้ข่าปอกเปลือก แล้วฝานเป็นแว่นๆนะคะ หรือทุบพอแตกนำไปแช่เหล้าขาวหรือแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้1คืน แล้วนำมาใช้ทาบริเวณที่เป็นกากเกลื้อน ทำซ้ำนะคะ อยู่ 4-5 วัน จะช่วยให้โรคผิวหนังที่เกิดจากการติดเชื้อรา อย่างกากเกลื้อนดีขึ้นได้นะคะ ประโยชน์ของข่านะคะ ก็จะดีต่อระบบทางเดินอาหาร ช่วยในการย่อยอาหาร รักษาโรคกากเกลื้อน แก้ลมพิษได้ด้วยนะคะ แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย รักษาโรคน้ำกัดเท้า และยังบรรเทาอาการปวดบวม เคล็ดขัดยอกนะคะ รักษาอาการปวดเมื่อย และข่านะคะ ก็ยังมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะคะ สารสกัดจากเงามีฤทธิ์ช่วย ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ช่วยรักษาโรคหลอดลมอักเสบ ช่วยขับเลือดลมให้เดินสะดวก ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตนะคะ เพิ่มการเผาผลาญของร่างกายให้ดีขึ้นด้วยนะคะ ข่าก็ยังเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ที่บ้านเรานะคะ มักนิยมนำมาใช้ประกอบอาหารต่างๆนะคะ ใช้เป็นเครื่องเทศเพื่อช่วยแต่งกลิ่นอาหาร ดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องแกงหรือน้ำพริกต่างๆ ใช้ปรุงรสในอาหารอย่างต้มข่าต้มยำผัดเผ็ดนะคะ นี่ก็เป็นสรรพคุณคร่าวๆของข่านะคะ ที่คนเรากินกันอยู่ทุกวันนะคะ แต่เราไม่ทราบถึงสรรพคุณนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นน้ำต้มข่านะคะ ที่สมพรนำมาต้ม ก็จะช่วยแก้อาการสำหรับคนที่นอนไม่หลับนะคะ ดื่มน้ำข่า เช้า1แก้ว เย็น1แก้วนะคะ ก็จะช่วยอาการนอนไม่หลับได้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอามาทำ ทานดูนะคะ ทำก็ง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยาก ด้วยการเอาข่ามาหั่นเป็นแว่นๆนะคะ หรือทุบก็ได้นะคะ ใส่หม้อแล้วเราก็เติมน้ำลงไปสัก2แก้วนะคะ อาการนอนไม่หลับก็จะดีขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ของสมพรมีประโยชน์ก็เข้าไปรับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ สมพรก็จะพยายามหาสมุนไพรดีๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ